สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผมนี่วันนี้มากันไวๆหนึ่งคลิปนะครับพอดีได้มีโอกาสนี่เช่าพระหลวงพ่อเงินนะครับนี่ที่เป็นทั้งรูปหล่อปั๊มเนื้อปากก้านะครับแล้วก็เหรียญจอบเล็ก เป็นวัดบางคลานปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับอ่ะอาปาก้าทำไปแล้วเมื่อไวๆนี้นะครับนี่รอบนี้ได้เหรียญจอบเล็กนะครับเป็นจอบเล็ก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับจอบเล็กหนึ่งห้านะครับเรียกสั้นๆอย่างนั้น นี่แบบนี้นะครับ มาทบทวนไวๆง่ายๆนะครับเอาแบบว่า พอจะได้แยกเก๋แยกแท้ออกจากกันได้นะครับคร่าวๆประมาณหนึ่งนะครับผมนี่หยิบเหรียญขึ้นมานะครับจอบเล็กปีหนึ่งห้านะครับนี่เป็นกระไหลทองนะครับเนื้อทองเหลืองกระไหลทองเท่านั้นนะครับ เจอเนื้ออัปปาก้าบ้างนะครับเล็กน้อยเล็กน้อยมากๆนะครับตั้งแต่เล่นมา ไม่เคยได้เนื้ออัปปาก้าแต่เคยได้เห็นนะครับเคยได้สัมผัสนะครับแต่ยังไม่เคยได้ซื้อเนื้ออัปปาก้าเลยนะครับสภาพสวยๆแชมป์ๆแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยฮะก็จะมีลอกนิดนึงนะครับมีหน้าอกลอกมีจมูกดำนะครับมีขอบขอบสนิมแบบนี้นิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับก็ยังได้หลายหลายหมื่นอยู่นะครับหลายหลายหมื่นอยู่นะครับนี่เห็นด้านหลังไหมฮะ ด้านหลังก็นี่มีลอกบ้างนะครับมีสนิมตาม ตามยันตามตัวเลขอะไรเนี่ยครับทั้งสนิมทั้งเทียนนะครับสกปรกนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับแต่ก็ ยังได้หลายหลายหมื่นอยู่นะครับนี่จับหน้าขึ้นมานะครับ แขนบ้างตรงนี้นะครับแขนบ้างตรงนี้เห็นไหมฮะ ตอนปั๊มเนี่ยชิ้นนี้มันแตกนะครับ แล้วก็ไปอยู่ในบล็อกแล้วก็ถูกกดกระแทกตึ้มตึ้มตึ้มลงมาจนตรงนี้แขนบ้างนะครับบล็อกแรกๆนะครับตรงนี้ยังไม่แตก ก็ยังไม่บ้างนะครับมีทั้งแขนเต็มแขนบ้างนะครับ นี่จำใบหน้านะครับจำขีดปากนะครับนี่องศาขีดนะครับ นี่ พวกด้านข้างผนังข้างเห็นไหมฮะ จะเฉียงฉลับออกนะครับ นี่มีเนื้อปิ้นเกินตรงนี้นะครับในซอกนี้มีเส้นขนแมวหยิหยิหยิอยู่นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่บนเศียรหลวงพ่อมีเข็มนะครับนี่ อ่ะดูปุ๊บหยิบมานะครับนี่ดูบนเศียรหลวงพ่อก่อนเลย เห็นไหมฮะพลิกดีๆนะครับ นี่เห็นไหมครับบนเศียรหลวงพ่อจะมีเข็มออกเลยเห็นไหมครับ คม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 เลยนะครับ ดูตาคมคมนะครับปากนะครับ นี่ไล่ลงมาหน้าอกนะครับเป็นกาบหมากเลยเห็นไหมครับหน้าอกจะเป็นกาบหมากเลยเห็นไหมครับ แล้วดูในซอกแขนตรงนี้นะครับส่วนที่ลึกที่สุดนี่เห็นไหมครับ ส่วนที่ลึกที่สุดนะครับนี่เป็นเส้น เกิดจากรอยแตกนะครับนี่ปั๊มแล้วแตกเลยเห็นไหมครับ เหมือนกันทุกองค์นะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับแล้วดูขอบ ข้างนะครับนี่ขอบข้าง นี่ขอบข้างมีเส้นวิ่งนะครับแนวนอนตลอดเลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ พวกนี้เก๊พยายามทำครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับผมชอบดูตรงเลขห้านะครับ จะมีเส้นขนแมววิ่งเป็นแพรเลยนี่เห็นไหมครับ เส้นขนแมววิ่งขนานเลขห้าออกไปหาขอบเหรียญเป็นแพรเลยเห็นไหมฮะ นี่แบบนี้ชัดเลยเห็นไหมครับ นี่ชัดเลยเห็นไหมฮะ นี่ แบบนี้เลยนะครับ แล้วนี่เส้นนี้นะครับ เส้นด้านข้างนะครับอุ้ยเดี๋ยวแป๊บ อ่า นี่พลิกเหรียญนะครับถ้าเหรียญแชมป์แชมป์สวยๆไม่ได้ใช้เห็นไหมครับจะเห็นเส้น ข้างนะครับเส้นข้างนะครับ แล้วจะมีเส้นวิ่ง ผ่านยันนะครับ เห็นไหมฮะจะมีซิ่งเส้นเนี่ยวิ่งผ่านยันเลยครับฟึบฟึบฟึบเลยนะครับ นี่เรื่องความคมความอะไรเงี้ยฮะมีคลิปเก่าๆนี่เห็นไหมครับ เส้นวิ่งผ่านใต้ยันเห็นไหมครับ เส้นข้างพวกนี้นะครับนี่ยันสูงๆคมๆชัดๆนี่ นี่พวกนี้เป็นเหมือนดินน้ำมันปั้นมาแปะเลยเห็นไหมครับ นี่ตัวหนังสือนะครับทั้งหอหีบทุกอย่างติดคมชัด นี่เห็นเลขห้าไหมครับ เส้นเป็นแพรเลยครับเส้นนี้เห็นไหมฮะ ของเก๊พยายามทำนะครับแต่ว่าจะ ไม่เหมือนนะครับมีแต่ว่าไม่เหมือนนะครับนี่ชุดนี้แคปไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ชุดนี้อีกชุดหนึ่ง นี่ชุดนี้เห็นไหมครับ ชุดนี้เห็นไหมครับนี่ชัดๆนะครับและสิ่งที่จะขาดไม่ได้นะครับรูเจาะหูเหรียญนะครับ รูเจาะหูเหรียญเขาจะไม่กลมเห็นไหมฮะ จะเป็นวงรีนะครับจะเป็นวงรีนะครับ แล้วเจาะ ปั๊มเจาะในตัวนะครับเวลาตัดนะครับเวลาตัดเหรียญเขาจะมีเดือย เจาะในตัวนะครับเพราะฉะนั้น รูเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะมันจะปิ้นออกมาเนี่ยครับ เหมือนตอกตะปูลงไปในสังกะสีครับ นี่เกิดจากแรงตัดนะครับแรงตัดแล้วกระแทกปั๊มเจาะรูออกมามันจะปิ้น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 เป็นธรรมชาตินะครับปิ้นปิ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ เห็นรอยปิ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับนี่จำไว้อันนี้จำให้แม่นนะครับอันนี้ต้องจำลักษณะให้แม่นนะครับถ้า ถ้าจะให้ดีนะครับไปหาเหรียญ ในอินเทอร์เน็ตที่เขาได้ซื้อได้ขายหรือจากเบอร์ใหญ่ๆนะครับ เอามาสังเกตรูเหรียญนะครับสักยี่สิบองค์นะครับ นี่เอามาดูแต่รูเจาะอย่างเดียวเลยนะครับสักยี่สิบองค์นะครับ แล้วจะ <coughs> เห็นว่ามันเป็น อ่าอย่างที่ผมบอกทุกเหรียญทุกองค์นะครับมันจะเป็นรูปิ้นๆแบบนี้ทุกเหรียญทุกองค์นะครับ นี่อ่าสุดท้ายก็มาดูตัวตัดผมชอบดูตัวตัดฝั่งซ้ายมือเรานะครับ นี่ฝั่งซ้ายมือเราจะมี บ่าคมๆอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมฮะอย่างนี้เห็นตาเปล่าเลย พลิกเหรียญทางซ้ายมือนะครับนี่ อยู่ตรงแถวแถวรักแร้หลวงพ่อนะครับนี่จะมีคมๆอยู่ สองบั้งสองบั้งเห็นไหมฮะจะมีคมๆเป็นบาร์โค้ดอยู่เลยครับเป็นบาร์โค้ดอยู่เลยแล้วพลิก มาด้านล่างนะครับพลิกมาด้านล่างตรงกลางเลยครับ พลิกมาด้านล่างตรงกลางเลยครับจะมี ตัดครึ่งหนึ่งทุกเหรียญนะครับเห็นตัดกระแทกปุ๊บแล้วฉีกออกนะครับตัดกระแทกแล้วฉีกออก แต่จะมีตรงกลางที่เป็นเส้นตัด ยาวลงไปนะครับนูนขึ้นมาคมๆอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหมครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับถ้าสวยกว่านี้นะครับรับกัน หกเจ็ด หมื่นนะครับสภาพนี้ก็ สามสี่ หมื่นนะครับนี่สภาพนี้นะครับ สามสี่ห้าหมื่นนะครับนี่ ร้องเอาเลยนะครับเรียกได้เลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับยินดีรับซื้อยินดีรับเช่านะครับมีแบบนี้นะครับส่งมาที่ ไลน์ แอดนะครับ V R A หกหกแปดแปด นะครับ มีตัวแอดนำหน้านะครับ V R A หกหกแปดแปด นะครับ วีระนะครับ หกหกแปดแปด นะครับ แบบนี้ยินดีรับเช่าถึงบ้านเลยนะครับ ผมมีแบบนี้ยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกหลวงพ่อเงินนะครับ ทั้งเป็นปีหนึ่งห้าทั้งรูปหล่อนะครับ คอแอล อัลปาก้า มือเลขแปด อัลปาก้า มือจุดมือนับแบงค์นะครับ เนื้อทองเหลือง รับซื้อหมดเลยนะครับ เป็นเหรียญจอบเล็กจอบใหญ่ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ รับซื้อขวัญถุงรับซื้อนะครับ นี่ ส่งมาได้เลยนะครับ at V R A หกหกแปดแปด นะครับ นี่ส่งมาให้ประเมินราคาได้ก่อนนะครับ นี่แบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ